สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกคนนะครับวันนี้กสิพาพี่น้องนะมาอัปเดตราคางัวนะครับว่าตลาดงัวของเราตอนนี้นะครับราคางัวเป็นจังไดนะครับ นะเหมาะที่จะลงทุนนะซื้อไว้เลี้ยงบ่นะครับนะก่อนจะฮอดปีใหม่นะเพื่อราคามันขึ้นนะครับขยับขึ้นจักหน่อยแน่นะเพราะว่าตอนนี้ราคางัวก็ยังทรงโตอยู่ครับนี่ก็บ่มี อ่าขยับขึ้นเลยนะครับราคาก็ยังส่ำเก่าอยู่นะครับอย่างที่เห็นอยู่ตอนนี้นะตัวนี้ถ้าแม่นตะกี้ก็น่าจะได้อยู่ประมาณอ่าพอได้ค่าค่าเลี้ยงนะครับแต่ว่าซุมื้อนี้ถือว่าลดลงมาเกือบจะครึ่งต่อครึ่งเลยนะครับราคางัวนะตัวนี้ประมาณสิบนะประมาณ หมื่นต้นๆนะครับนี่อาจจะบ่ถึงก็ได้นะ นะครับสำหรับงัวตอนนี้ถือว่าถูกแฮงถ้าไผสิลงทุนช่วงนี้ผมว่าน่าจะเหมาะนะถ้ามีพื้นที่มีเวลาเลี้ยงแล้วก็เลี้ยงแบบใจเย็นๆนะครับนี่บ่บ่ต้องรีบว่าจะขายนะแล้วก็มีแปลงหญ้ารับรองนะผมว่าเหมาะเลยนะลงทุนจัก แสนหนึ่งจังซี่นะครับแต่แสนหนึ่งสมัยตะกี้นะประมาณ สองสาม ปีที่ผ่านมาได้ประมาณตัวหนึ่งสองตัวนะครับแต่ว่าซุมื้อนี้นะยังยังต่ำอาจจะประมาณสาม สามตัวสี่ตัวอยู่ครับนะก็ลองไปเลือกเบิ่งนะครับอย่างที่เห็นอยู่ตอนนี้นะครับของผมก็ ถือว่าเลี้ยงเลี้ยงไว้ก่อนนะครับนี่เพิ่นก็ยัง ยังบ่ได้ฟ้าวจะขายปานใดนะครับนี่ก็มีขายออกแน่ตัวตัวเถิกนะครับ เพราะว่าก็ขายก่อนหน้านี้ช่วง ปีใหม่นะครับหลังปีใหม่เราก็ขายนะก่อนที่เพิ่นราคาเพิ่นสิลงแฮงมาจนถึงทุกมื้อนี้ หรือว่าไผเลี้ยงอยู่ตอนนี้นะครับราคางัวนะทางอื่นนะครับเป็นจังไดทางบ้านผมแถวอุบลก็ยังทรงโตอยู่ครับยังบ่ขึ้นเลยนะแต่ว่าราคาเขียงเนื้อเพิ่นก็ถือว่าลงมาหลายเติบอยู่ครับนี่เหลืออยู่สองร้อยหกสิบนะบางพื้นที่เพิ่นว่ายังอยู่สามร้อยยี่สิบอยู่นะครับหรือว่าทางบ้านพ่อแม่พี่น้องราคาใดก็ลองคอมเมนต์มาบอกกันดูนะครับว่าราคางัวนะรวมถึงราคาเนื้อนะครับเป็นจังไดนะอันนี้คอกของผมนะครับก็ เอาออกอ่าตอนตอนเที่ยงตอนบ่ายนะครับก็บ่ค่อยจืดปานใดนะฝนตกคือกันนะครับนี่แต่ว่าก็เอาเพิ่นออกไปย่างนะครับนี่แต่เพิ่นก็ มีหม่องหม่องเปียกหม่องแฉะคือกันนะครับนี่แต่ว่าหม่องเพิ่นนอนจะบ่ค่อยแฉะปานใดนะครับก็เอาพวกเศษฟางเศษหญ้านะโยนลงนะครับ อันนี้คอกก็ค่อนข้างที่จะบ่ค่อยแฉะปานใดนะครับอันนี้ของผมปล่อยทุกตัวนะครับจะมีผูกไว้แค่ตัวเดียวนะตัวแม่ใหญ่เพิ่นนะครับที่ผูกไว้เพราะว่าเพิ่นค่อนข้างที่จะ แย่งอาหารหมู่แน่นะครับตัวใหญ่กว่าหมู่เพิ่นก็สิซนหมู่เนาะนะครับก็ผูกไว้ตัวเดียวที่เหลือก็ปล่อยหมดเลยนะครับนี่บางมื้อก็เอาออกมาย่างข้างนอกครับเพื่อบ่ให้เพิ่นเกิดความเครียดนะครับเพิ่นสิซนกันในคอกนี่ครับ ก็ปล่อยออกมาก็ใส่ลวดนะครับปล่อยไฟนะ แรกๆเราก็ปล่อยไฟใส่อยู่ครับแต่หลังๆไปนะก็บ่ได้ปล่อยแล้วแต่ถ้ามีงัวน้อยนะครับเพิ่นจะมักอ่า หาทางออกนะบางเทื่อก็กระโดดข้ามเลยครับบางทีเพิ่นก็ลอดออกนะอันนี้ก็ต้องระวังแต่ว่านี่คืออย่างตัวน้อยๆสิเพิ่นก็ลอดออกได้นะครับนี่ออกไปกินข้าวกินหยังเฮานะครับ ก็ต้องใส่ของผมก็ปล่อยไฟไว้ตลอดนะเพื่อป้องกันบ่ให้เพิ่นออกไปเพราะว่าข้างๆก็เป็นนาข้าวเพิ่นนะครับนี่ก็ต้องดูแลแหน่นะส่วนหญ้านะถามว่าพอเพียงพอบ่นะครับก็บอกว่าบ่เพียงพอนะถึงสิมีแปลงหญ้านะครับมีมีเฟืองอัดเฟืองอัดฟางไว้หลายนะครับยังบ่พออยู่ก็มีคนถามนะครับว่าคอกคือบ่แฉะบ่หยังอันนี้ก็เอาออกไปข้างนอกนะครับบางเทื่อก็ปล่อยเพิ่นออกไปนะมันก็มีหม้องแฉะอยู่ครับตรงไอ้รางหญ้าเพิ่นเนาะที่เพิ่นกินแล้วเพิ่นก็เหี่ยวใส่แต่ว่าข้างๆตรงเนี้ยตรงที่เพิ่นนอนก็บ่ค่อยแฉะปานใดนะครับนี่อันนี้ฝนก็สาดก็หยังคือกันนะครับฝนก็ถืกคือกันนะก็สิมีหม้องแฉะครับในช่วงข้างหน้านี่อันที่ฝนตกถืกแหน่นะครับแล้วก็ข้างในก็จะบ่แฉะปานใดนะครับส่วนหลายจะปล่อยออกมานะช่วงยามไอ้ยามเว็นนะครับยามออกมาตากแดดนะครับเพิ่นออกมาคลายเครียดเพิ่นนะอยู่ในคอกหลายเพิ่นก็จะเครียดนะครับนี่ก็สิซนกันบางเทื่อเพิ่นก็เข้าเองนะครับก็คือปล่อยออกมาเลยนะเปิดคอกให้เพิ่นย่างออกย่างเข้าได้เองนะครับก็สิมีหม้องแฉะนะครับมีหม้องกินน้ำเพิ่นแล้วก็หม้องนี้ครับข้างๆรางหญ้าเนาะที่เหลือก็บ่แฉะนะก็มีเอาเวลาเพิ่นกินบ่หมดก็เอาฟางเอาหยังลงไปให้เพิ่นครับให้เพิ่นย่ำใส่เป็นฝุ่นเป็นปุ๋ยนะก็ขายได้นะครับทีหลังนะก็ถือว่าเป็นอีกรายได้อีกทางหนึ่งของเรานะราคางัวก็ถูกเนาะช่วงนี้อย่างที่บอกนะครับถ้าไผสิซื้อช่วงนี้ผมว่าน่าจะคุ้มนะถ้ามีเวลามีพื้นที่นะครับเลี้ยงนะช่วงช่วงหน้าแล้งจั่งซี้นะครับหรือว่าสิซื้อไว้ลงทุนนะเพื่อราคาเพิ่นดีดขึ้นมานะผมว่าน่าจะเหมาะเลยส่วนเรื่องนะผสมพันธุ์นะครับหลายคนถามว่ามีงัวแม่หลายๆนี่ซื้อพ่อพันธุ์ไว้ได้บ่อันนี้ก็ตามที่ไปสอบถามผู้เพิ่นเลี้ยงมาก่อนนะครับเพิ่นก็เลี้ยงอยู่ประมาณสิบยี่สิบตัวนะเพิ่นก็ยังบ่ทันมีพ่อพันธุ์เลยเพิ่นว่ามันยังบ่ทันได้คุ้มที่จะลงทุนเพราะว่าบางเทื่อเราก็บ่อยากได้พ่อเราเราก็อยากได้พ่อพันธุ์ดังๆมาผสมจั่งซี้นะเพิ่นว่าซื้อมาแรกๆก็ผสมเองอยู่แต่หลังๆมาก็อยากได้พ่อพันธุ์ตัวอื่นนะครับเพื่อสิให้มันได้แบบสับเปลี่ยนกันนะถามว่ามีได้บ่ผมว่ามีได้นะแต่ว่ามันก็แล้วแล้วแต่เนาะว่าจะมักหรือบ่มักนะครับถ้าคนบ่ค่อยมีเวลาก็ปล่อยให้เพิ่นคุมฝูงนะเพิ่นก็จะผสมพันธุ์กันเองนะครับแต่ถ้าไผมีเวลาดูแลดีๆจั่งซี้ก็เลือกพ่อพันธุ์นะพ่อพันธุ์ที่ดีแล้วก็เอามาผสมนะครับหรือว่าจะเป็นผสมเทียมจั่งซี้นะผมว่ามันจะน่าจะเพิ่มมูลค่าให้งัวหลายกว่าเก่านะครับหรือว่าไผอยากซื้อแล้วก็ปล่อยให้เพิ่นเลี้ยงเพิ่นก็ผสมกันเองอันนี้ก็ก็ดีคือกันครับเราบ่ต้องมาคอยอ่าระวังว่าเพิ่นจะติดสัดตอนใดนะแล้วก็สังเกตเพิ่นนะครับมันจะยากตอนนั้นนะถ้าเราบ่มีเวลาได้อยู่กับเพิ่นตลอดนะครับก็ซื้อพ่อพันธุ์ไว้แต่ว่าถ้ามีอยู่ประมาณห้าตัวหกตัวจั่งซี้ถ้าซื้อพ่อพันธุ์ไว้มันก็อาจจะบ่คุ้มนะแต่ว่าถ้าเราเอาออกไปผสมนะตามหมู่บ้านจั่งซี้มันก็อาจจะคุ้มอยู่นะครับถ้าไผอยากซื้อพ่อพันธุ์ไว้นะแล้วก็ถือว่าราคาตอนเนี้ยถ้าอยากมีพ่อพันธุ์เป็นของเจ้าของผมว่าน่าจะเหมาะอยู่นะราคางัวก็บ่ได้สูงแรงนะครับตอนนี้ถือว่าราคาก็ drop ลงมาหลายนะครับหรือว่าอ่าพ่อแม่พี่น้องคิดยังไงนะว่ามีงัวจักตัวนะครับควรจะมีพ่อพันธุ์คุ้มฝูงหรือว่าประจำคอกไว้นะครับก็ลองคอมเมนต์มาบอกกันเบิ่งนะแต่ผมว่า ความเห็นส่วนตัวผมว่าน่าจะ มีไว้ก็ดีนะครับหรือว่าผสมอ่าหลายๆพ่อพันธุ์จั่งซี้ก็ได้นะครับเพื่อว่า งัวจะกลับมามีราคานะพ่อพันธุ์ดังๆจั่งซี้นะครับเอามาผสมงัวเราก็อาจจะให้เพิ่ม ราคาของงัวเราเพิ่มขึ้นอีกนะครับ ครับผมคลิปนี้ก็จะประมาณนี้เนาะก็จะมาเว้าเรื่องเกี่ยวกับ อ่างัวนะครับราคางัวตอนนี้นะไผอยากลงทุนแล้วก็เกี่ยวกับอ่าเรื่องการดูแลนะครับของผมก็ปล่อยนะครับปล่อยเลี้ยงแล้วก็มีถ้าเพิ่นถูกฝนดู๋ๆเพิ่นก็จะไข้ก็จะมีฉีดยานะครับฉีดหยังให้เพิ่นนะแต่ส่วนหลายก็จะบ่เป็นหยังดอกนะครับเพราะว่าเราก็เปิดคอกแล้วก็เอาเพิ่นออกมาข้างนอกฝนตกเพิ่นก็จะเข้าเองนะครับ หรือไผอยากลองเลี้ยงเบิ่งมือใหม่ก็ลองครับช่วงนี้นะครับ ราคางัวก็บ่ได้สูงแรงนะน่าสิซื้อมาแบบอ่าลองไว้จักตัวสองตัวจั่งซี้นะครับ เพื่อว่าศึกษาไปนำแล้วก็เลี้ยงไปนำนะครับครับผมก็จะประมาณนี้เนาะนะถ้าพ่อแม่พี่น้องอยากลองลงทุนเลี้ยงเบิ่งผมว่าช่วงนี้เหมาะหลายนะครับเพราะว่าราคางัวก็บ่แพงนะครับ สองสามหมื่น สามหมื่นนี่น่าจะได้ประมาณตัวสองตัวแล้วนะครับก็ลองไป ตามตลาดนัดหรือว่าจะไปซื้อเอาตามคอกนะพ่อแม่พี่น้องก็ลองนะครับแล้วก็ราคางัวนะครับแต่ละพื้นที่เท่าใดแล้วก็ราคาเนื้อได้ลองคอมเมนต์มาบอกกันเบิ่งนะครับแล้วก็แชร์วิธีการเลี้ยงงัวของแต่ละคนนะครับเพื่อที่เอามาดัดแปลงใส่กับของแต่ละคนนะครับที่เฮ็ดให้งัวเรามันอ้วนนะครับมันงามแล้วก็เฮ็ดให้มีราคาเพิ่มขึ้นกว่าเก่าครับผมนี่ก็ฝากติดตามฝากกดไลค์กดแชร์นะครับวันนี้ก็สวัสดีครับ